ไล่ตามไปอีก เหตุการณ์นี้บังคับให้โรวันเนี่ยต้องวิ่งไปที่แม่น้ำใกล้ๆนะครับ และในที่สุดเขาก็กระโดดแม่น้ำไป จนทำให้หมีตัวนี้หยุดไล่ตามในที่สุด ไม่กี่วินาทีต่อมาครับเบเกตและพ่อสาวๆเนี่ยก็ตะโกนเรียกโรวัน แต่เสียงเรียกนั้นเนี่ยกลับดึงดูดความสนใจของหมีแทน หมีตัวนั้นเริ่มไล่ตามพวกเขาทันทีนะครับ และทั้งกลุ่มก็แตกตื่นกัน แล้วก็ทำให้มิเชลเนี่ยถูกแย่งออกมาจากทั้งสองคน สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้นนะครับ ในที่สุดเนี่ยหมีตัวนี้ก็ตามมิเชลทัน และเตรียมที่จะกำจัดเธอ เมื่อเบเกตมาเห็นภาพนี้ก็ตกใจเป็นอย่างมากนะครับ และก็รีบคว้าปืนของตัวเองยิงไปหลายนัด แต่การยิงทั้งหมดนี้ก็พลาดนะฮะ ดูเหมือนว่าหมีตัวนี้เนี่ยจะรู้วิธีหลบกระสุนเป็นอย่างดี และในตอนนี้ความหวังทั้งหมดเนี่ยดูเหมือนจะสิ้นสุดลงแล้วนะครับ จู่ๆดักลาสที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ปรากฏตัว ซึ่งใบหน้าของเขาครึ่งหนึ่งเนี่ยก็เสียโฉมนะฮะ เพราะว่าถูกหมีทำร้าย เขาเริ่มยิงใส่หมีตัวนี้ทันทีนะครับ และก็สามารถยิงโดนและทำร้ายหมีตัวนี้ได้บ้าง แต่หลังจากที่ยิงไปหลายนัดนะครับ กระสุนของเขาก็หมดในที่สุด ถึงแม้หมีตัวนี้จะโดนกระสุนไปหลายนัด แต่ก็ยังคงไม่หยุดวิ่งนะฮะ พุ่งเข้ามาหาเขาแล้วก็ตบเขาจนล้มลงไป ส่วนพวกเบเกตเนี่ยก็ใช้โอกาสนี้วิ่งหนีต่อนะครับ ในที่สุดพวกเขาก็มาพบเรือที่แม่น้ำ พวกเขาก็ได้ไปพบกับซัลลี่นะครับ เบเกตก็โกรธจัดและต่อว่าเขาที่เป็นตำรวจเลวที่จ้างพวกนายพรานล่าสัตว์เถื่อน ซัลลี่ก็บอกว่าเขาทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อเงิน เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะใช้หลังเกษียณ ซึ่งแทนที่ทั้งคู่เนี่ยจะลงเรือแล้วก็ขับเรือไปนะครับ แต่ทั้งคู่มัวแต่ยืนโต้เถียงกันอยู่ได้ และการโต้เถียงของพวกเขาก็ถูกขัดจังหวะด้วยการมาถึงของหมียักษ์ตัวนั้น ซัลลี่พยายามยิงหมีตัวนี้นะครับ แต่สัตว์ร้ายตัวนี้ก็กระโจนเข้าใส่เขาทันที แล้วก็เริ่มฉีกเขาเป็นชิ้นๆ ในขณะเดียวกันนะครับเบเกตก็ขึ้นเรือพร้อมกับพวกสาวๆ และในขณะเดียวกันโรวันก็ปรากฏตัวขึ้นอีกฝั่งหนึ่งด้วยหมียักษ์ตัวนี้ยังคงกัดซัลลี่อยู่ครับ ก็เลยทำให้เบเกตกับโรวันใช้โอกาสนี้คว้าน้ำมันออกมาจากเรือ พวกเขาเทน้ำมันลงไปรอบๆสัตว์ร้ายตัวนี้นะฮะ แล้วก็จุดไฟเผามัน ไฟก็ได้ล้อมรอบกักขังหมีฆาตกรตัวนี้ไว้ในกองไฟ และหลังจากนั้นนะครับทั้งกลุ่มก็ได้เดินทางออกไป แต่ทว่าทุกอย่างจะจบง่ายๆแค่นี้ไม่ได้นะครับหมีตัวนี้ก็วิ่งทะลุเปลวไฟออกมาหมีตัวนี้วิ่งเข้ามากระแทกกับเรือของพวกเขาอย่างจังนะครับ ก็เลยทำให้เรือพลิกคว่ำทุกคนตกลงมาจากเรือทั้งหมด หลังจากนั้นมันก็ไล่ตามเคลลี่และกำลังจะโจมตีเธอ โรวันจึงวิ่งไปเบี่ยงเบนความสนใจของมันนะครับ โดยใช้มีดสั้นของเขา และสัตว์ร้ายตัวนี้ก็หันความสนใจไปที่โรวัน เมื่อหมีตัวนี้กำลังโจมตีโรวันนะครับ เบเกตก็หยิบขวานจากเรือขึ้นมา และพยายามช่วยน้องชาย โดยที่ใช้ขวานจำไปที่หมี แต่ทว่าไม่ได้ผลนะครับหมีเพียงแค่หันมาและตบเขาเพียงทีเดียว เขาก็กระเด็นออกไป จากนั้นหมีก็หันมาโจมตีโรวันต่อ แต่ทว่าโรวันเนี่ยสามารถใช้มีดสั้นของตัวเองแทงไปที่คอของหมีนะฮะ จนหมีตัวนี้ล้มลงและก็ตายในที่สุด